มาพี่น้องสิพาไปเบิง สิพาไปหาหน่อไม้มาแกงมาต้มจักหน่อยมื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง สิพาเข้าป่าหน่อไม้พี่น้อง เข้าป่าหน่อไม้หาหน่อไม้มาแกงมาต้ม มื้อนี้บ่เอาหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าหมู่ก็บ่มาหา
พี่น้อง เข้าป่าหน่อไม้พี่น้อง ไอ้สีดาย่านยุง เรียกคุกมา ไอ้สีดาย่านยุงพี่น้อง โอน ดาไอ้นะคุกมา โอ้ย ยุงขึ้นมาหลายแท้พี่น้อง เบิ่งแน่หน่อไม้ หน่อไม้น้อยใหญ่คือไอ้สีดาเนี่ย แต่ว่าไอ้สีดาพันย่านยุง นี่พี่น้อง ข้อยบ่ย่านดอกยุง ย่านบ่ได้หน่อไม้ โอ้
Musst du nicht die Tasche filmen, dann das Ding filmen am besten. Was ab.
สีดาย่านยุง ย่านยุงให้อยู่ทางนอกพี่น้อง นี่พี่น้องขึ้นยาว หน่อมันขึ้นยาวก็สิบ่เอา เอาให้มันเป็นลำพี่น้อง เอาหน่อพอดีพอดี โอ้ย พี่น้องเด้อ หลอดป่าหลอดดง หลอดป่าหลอดดง มื้อนี้หมู่ก็บ่มานำ ส่วนไอ้สีดามา ไอ้สีดาก็ย่านยุง เอา ข้อยบ่ย่านดอก ข้อยย่านบ่ได้หน่อไม้ว่าซั่น พี่น้อง แม่พี่น้อง หน่อไม้แม่ หน่อไม้พี่น้อง โอ้ย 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 สามหน่อก็พอแกงพี่น้อง พู้นน่ะ กากซากอยู่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง บ่มีกอ ออกนอกกอเด้อหน่อไม้พี่น้อง มีแต่หน่อยาวๆ พู้นน่ะ ซุ่มหนึ่ง พี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ่มีกอพี่น้อง เนี่ย ไม้บ่มีกอเด้อนี่เด้อ ออกอยู่นำดงนำป่า สามหน่อก็พอแกง พี่น้อง ถ่ายใกล้หลายก็บ่เห็นเด้เนี่ยเนาะ
ไหน เบิ่งฝรั่งพี่น้องเอ้ย สิกลับไปเอายากันยุงว่าซั่นพี่น้อง ยืนเว้าอยู่ทางนอกพุ่น สิไปเอายาฉีดยุงว่าซั่น ไปเอามาเฮ็ดหยัง ยุงหลายพี่น้องเอ้ย สิเอาจักหน่อย เอาจักต้มจักแกงกับพ่อละ ยุงพี่น้อง เข้ามานำกระสัง เอาสั้นๆอีกจัก 2-3 มื้อจังมาเอาพี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง พามาชมป่าหน่อไม้พี่น้องมันสิหมดแล้วล่ะ หน่อบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยมันสิออกหมดละหน่อหน่อยหน่อเหลือแล้วหน่อยาวหน่อยาวก็ยาวพี่น้องนะแต่หน่อ ยาวหน่อสั้นพี่น้องหน่อสั้นหน่อยาวหน่อยาวก็มีหน่อสั้นก็มีมันสิหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าแห้งถ้าฝนบ่ตกก็หมดแล้วนี่
โอน เนี่ยพี่น้อง เอาแกงหนึ่ง แกงหนึ่งตุ่มหนึ่ง ยุ่งหลายพี่น้อง ไปกลับบ้าน กุกมา